หยิบมากันเลยตัว
ชุดแรก
ชุดชุดแรกที่ว่าปูปล่อยไปน่ะก็ก็คือยังยังมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจครับ
นี่เลขฝันปู
ครับ นี่เรียกความฝัน
เมื่อคืน
โอ้
ตอนตีห้านี่ฝันเมื่อคืนนี่ว่าเขียนในฝ่ามือเลยให้เลยโตแต่ว่าบ่แม่นสีแดงนะตัวสีน้ำเงิน
อืม แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่สำนักอาจารย์แซมนะครับ มาเพื่อจะมา ขอโชคนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้ชมกันเนาะ งวดนี้นะครับ อาจารย์แซมจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วเด้อก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่อง YouTube Khon Surin TV ด้วยนะครับ วันนี้ผม เดินทางมาที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์แซมนะครับ คุณผู้ชม นี่คือ สำนักของอาจารย์แซมเนาะเพิ่งนะครับ วันนี้มาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
กับอาจารย์แซมนะครับคุณผู้ชม
โค้งสุดท้าย ครับผม
ถือว่าให้เลขให้หวยแม่นเลยเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยมาตามให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็บอกว่าไปตามให้แน่โค้งสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างความฝันเป็นอย่างไรเนาะ
ตามอาจารย์แซม อาจารย์แซมสำโรงทาบนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้แปลกใหม่
อืม
ครับ
มากกว่าเดิมครับผมตามที่รีวิวเลยนะครับตอนมาครั้งนั้นยังกำลังสร้างนะครับเนาะ
อืมมาแปลกใหม่
อันนี้ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
ตอน อ่าก็เรียบร้อยแล้วก็ ย้ายของเข้ามาข้างในหมด
ครับ
ครับผม
ก็เลยย้ายจากข้างนอกมาข้างใน
ครับ
ครับผม
แต่ส่วนที่เหลือก็ยังบ่หมดดอกปู่ก็เบิ่งสถานที่ว่ามัน มันพอเพียงบ่สิย้ายเข้ามา
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็ เพื่อรับรองลูกศิษย์ลูกหาได้มานั่งเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เบิ่งก็เป็นอันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาหลายแต่ละมื้อแต่ละเว็น
อืม
อืมบัดทีนี้ก็ ตัวเลข ถ้าถามฮอดตัวเลขปู่ก็ ยังมั่นใจชุดแรกที่ปู่ปล่อยไปเลย
ครับ
อืม
อันนั้นหยิบมากันเลยตัว
ชุดแรก
ชุดชุดแรกที่ว่าปูปล่อยไปน่ะก็ก็คือยังยังมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจอยู่นะครับ
ยังมั่นใจก็คือในในตัวเลขที่เคยให้ไป
อืม
บ่แม่นบ่แม่นแผ่นนั้นแผ่นนั้น อ่าแผ่นนั้นล่ะ
แผ่นกระดาษที่
อืม ตัวนั้นมันเลขธูปตัวนั้นเขาจุดเขาเขียนไว้นะ
อืม
นี่นะครับ
นี่นี่ต้นต้นแผ่นแดงนี่
ครับ
ครับ
อืม
อ๋อปูยังมั่นใจเลขชุดแรกของปูที่ปล่อยไปอยู่แล้วแล้วแล้วนะครับเนาะ
แม่น ถามว่ามั่นใจตัวใดปู่ก็ยังมั่นใจที่ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสอง
ครับ
อืม
เก้าศูนย์เก้า แล้วก็เก้าสองเก้าหนึ่งนี่ปู่ยังมั่นใจเลขชุดนี้อยู่
ครับ
ครับ
สามตัวนี่ก็คือเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้า
อืม
อืม
ครับผม
เลขพวกนี้เนี่ยคือ อยู่ในความมั่นใจของอาจารย์อยู่เด้
ด้วยความมั่นใจอยู่คือเก่า
อืม
แม่นอยู่ในอยู่ในความมั่นใจของอาจารย์อยู่คือเก่า
ครับ
แต่ว่า งวดว่างหนึ่งนี่ก็คือสิเว้าให้ฟังเนาะว่า
ครับ
ครับ
พอปู่ปล่อยเลขไปแล้วอาจารย์ปล่อยไปแล้วบัดนี้ก่อนสิเลขออกประมาณสามสี่มื้อ
ครับ
ครับ
ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขมันสิออกล่างเด้หนึ่งหกเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
อืม
แล้วทีนี้เจ้าของก็เลยว่าเอ๊ะมันก็เว้าบอกลูกศิษย์ไว้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็หัวเราะมันออกไปแล้วในนิมิตมันบ่ออกดอกมันสิออกหกสองเพิ่นว่ามันสิ
อืม
อืม
ออกหกสองของอาจารย์นี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
อืมก็บ่มีไผซื้อมันก็ออกหกหนึ่งอาจารย์เว้าขึ้นเลยว่าอันนิมิตได้แล้วทีนี้แต่ว่าถ้าถามว่าเลขพวกนี้ก็คือเจ้าของยังมั่นใจอยู่
อืม ครับ
ครับ
ยังมั่นใจทุกตัวที่เคยให้ไป
อืม
ก็คืออยู่หลักเก่า
ครับผม
แต่บัดทีนี้เมื่อคืน
อืม
อืม
เมื่อคืนนี่อ่าย้ายจากของนี่เนาะที่อยู่ข้างนอกแม่นบ่
ครับ
ครับผม
ปู่ก็ย้ายจากข้างนอกแล้วก็เอามาไว้ข้างใน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เอามาหดน้ำหดหยังทีนี้ก็ขออันอัญเชิญปู่แล้วเข้าไปข้างในเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าอยู่นี่ก็สิมีพวกอ่าของพวกแก้วพวกหยังเพิ่นนะที่
อืม
อืม
ว่าเก็บไว้ส่วนต่างหากทางพี้
ครับ
ทีนี้ก็บัดทีนี้ก็คือก็ไปนอนฝัน
อืม
ก็คือไปไปนอนฝันยามคืนประมาณช่วงตีห้านี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ประมาณตีห้านี่ล่ะที่ปู่สะดุ้งตื่น
อืม
ที่อาจารย์สะดุ้งตื่นเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ครับผม
มีคนมาเขียนเลขให้ในฝ่ามือ
โอ
อืม
้
เพิ่นบอกสามโตเลยเด้เมื่อคืน
ครับผม โอ้
อืม
เออ
อย่างชัดเลยตัวครับนี่
เพิ่นบอกสามโตเลยเมื่อคืนนี่
ครับ บอกสามตัวเลย
อ่า
อืม เป็นตัวไหนครับ
เลขฝันเนาะเป็นเลขฝันเนาะ
เป็นเลขฝัน
ครับผมเลขฝันครับ
เลขฝันเนาะเลขฝัน
เลขความฝันนะครับคุณผู้ชม
หนึ่งกุมภาเนาะ
ครับ
ครับผม
เลขความฝันของอาจารย์เนาะก็คือฝากเป็นอ่านแนวทางหางหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ปู่ก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกอิหยังเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ก็เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาโอ้ย
สี่
คือไป <laughs> เอ้าบ่เป็นหยัง
ครับ
ครับ
อ่ะเขียนไปแล้ว
อืม
อืม เป็นเลขฝัน
เม็ดเดียวเลยตัวนี้
เม็ดเดียวเลยแหล้ว
สี่
โอ้
สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
สามโตเลย
กลับไปกลับมากลับหัวกลับท้าย
เม็ดเดียวสามตัวเลยบ่ครับ
นี่
นี่เลขฝันปู่
ครับ นี่เลขความ
เมื่อ
โอ
ฝัน
คืน้ ตอนตีห้างวดบางหนึ่งนี่ฝัน
อืม
ครับผม
คิ้วคักเลยฝันว่าเลขออกหนึ่งหกก็ออกหกหนึ่ง
ครับ
อืม
นี่ฝันเมื่อคืนนี่ว่าเขียนในฝ่ามือเลยให้เลยโตแต่ว่าบ่แม่นสีแดงนะตัวสีน้ำเงิน
อืม
ครับ
เป็น
อืม
ผม
ปากกาหมึกน้ำเงินเพิ่นเขียนว่านี่มันสิออกตัวนี้เพิ่นว่างวดนี้
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นก็ให้ปู่แค่ซ้ำนี้นี่
โอ้
ครับ
นี่เป็นเลขความฝันนี่ได้มาใหม่
เลขความฝัน
ได้มาใหม่ครับ
ใหม่ล่าสุดเลย
ย้ายของตัวนี้เข้า
ครับล่าสุด
ปึ๊บก็ฝันวันตีห้า ลูกศิษย์มามื้อเช้าปู่ก็เขียนให้ทุกคนเลยนี่เด้อปู่ฝันเมื่อคืนนี่หมู่โตมา
อืม
อืม
หมู่โตได้โชคได้ลาภได้ได้นี่ฮู้บ่นี่
โอ
แต่บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดบางเทื่อตัวนี้อาจสิออกบน
้ ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็อาจสิออกล่างก็สิไปฮู้แม่นบ่
อืมแม่นครับ
ครับผม
แต่ปู่ก็ยังมั่นใจชุดนี้ แต่ตัวนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็นเลขฝัน
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าปู่ฝันปู่ฝันตัวนี้ แต่บางหนึ่งปู่เขียนผิด ปู่เขียนสี่ศูนย์ห้าแต่ว่าเม็ดตัวเดียวเลยนี่ที่ปู่ฝันเขาเขียนให้ในมือตัวเดียว
อืม ครับ ห้าศูนย์สี่
เขาให้ห้าศูนย์
อ๋อ
ห้าศูนย์สี่
สี่
ครับ
ครับผม
แต่ข้างบนนี่คือข้างบนนี่คือเขียนผิด
เขาเขียนให้ห้าศูนย์สี่
เขียนผิด
แต่ว่าก็เลยเอาไว้เลยเอาไว้เลย
เขียนผิด ไปเขียนสี่ศูนย์ห้าแต่ในนี้มันก็มีอยู่ในศูนย์ห้านี่นี่
ครับ ครับ
อ๋อ
ปู่ให้กับศูนย์ห้ามันมีอยู่นี่
อ๋อ
ครับผม
ในตารางศูนย์ห้านี่
ครับ
แต่คือตัวนี้นี่ปู่ฝัน
อืม
อืม
ปู่ก็ไปเขียนผิดเนี่ยมันเขียนอาจารย์เขียนสี่ศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็แต่แต่เมื่อคืนนี่ก็คือได้ห้าศูนย์สี่
โอ
ครั้บ
เขียนให้ในมือเลย
ครับ
อืม
หมึกสีเขียว
ครับ
มันเขียนให้
ห้าศูนย์สี่
แม่น
แต่เอาสีแดงมาเขียนแต่ว่าสิออกนี่นะ
แม่นแต่
รางวัลใหญ่ <chuckles>
โอเคแล้วสีแดง
แต่ว่าปู่ฝันคิวได
เออ ครับ
อืม
เพราะว่าก่อนสินอนนี่ก็สวดมนต์ทำวัตรซุมื้อ
ครับ
อืม
ตื่นเช้าก็ลุกมาทำวัตรนี่นั่งอยู่หม้องนี้ล่ะซุมื้อผู้เดียว
ครับ
อืม
บัดนอนฝันได้เลขเนาะสะดุ้งตื่นมาตีห้า
อืม
ปู่ก็ย่างออกมาหน้าเรือนย่างออกมาบัดนี้ก็เข้ามาในห้องบัดทีนี้ก็กำลังสิสวดมนต์
ครับ
จิ้งจกบัดหล่นมันลงมาว่ะ
อ๋อจิ้งจกหล่นบ่ครับ
อืม
เออหล่นลงมาจักมันหล่นมาได้จั่งใดลงแล้วดังปกนั่นน่ะแนมไปแล้วว่าฮ้วยจิ้งจกจั่งใดคือมาตกไกลแท้วะ
อืม
แม่นสิมีโชคบ่นี่ปู่ว่า
อืม
ครับ
เออแม่นสิมีโชคมีลาภบ่นี่ปู่ว่าจั่งซี้
อืม จิ้งจกทัก
แต่
จิ้งจกหล่นใส่
อืมหล่นใส่
ครับ
ทีนี้ปู่ก็เลยนั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิมีลางว่าซั้น
ครับ
อ๋อ
มีลางเหมือนกับว่าจะมีเหมือนกับว่าเรื่องในเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองสิ
อืม
ครับผม
อืม
มีคนหักหลัง
อืม
อ๋อ
เมื่อคืนนี้นะ
ครับผม
เลยตีเป็นประมาณนี้เนาะ
ตีเป็นประมาณนี้
ครับ
ทีนี้ก็แต่ว่าปู่มั่นใจแรงเลยว่าเลขงวดนี้ของปู่สิมา
อืม
อืม
มีเก้าซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้า
อ๋อ
อืม เก่าครับ
ซื้ออิหยังก็ได้ให้มีเก้า
ครับ
งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้แต่เน้นไปที่เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
เม็ดเดียวคือเก้าสองเก้าศูนย์
อืม
ครับ
อืม นี่ล่ะในแผ่นกระดาษนี่เห็นบ่
ครับ ครับชัดเจนครับ
อืม
ชัดเจนเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เลขฝันของปู่นี่เมื่อคืนนี่ก็คือห้าศูนย์สี่
นี่อย่าลืม ครับ อย่าลืมอีกเด้อเลขฝันล่าสุดนะครับคุณผู้ชม
เลขฝันล่าสุดได้ห้าศูนย์สี่
ล่าสุดในช่วงโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
โค้งสุดท้ายตัวนี้คือบ่มีอีกแล้วได้ก็คือให้แค่ส่ำนี้หลังวันนี้
ครับ
อืม
ครับ
ก็บ่ได้นอนฝันอีกแล้วล่ะ
อาครับ
ครับ
แต่เมื่อคืนนี่เขียนในมือให้เลยนี่โต๊ะสีแดงเลยนี่โอ้โต๊ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเลยครับ
โต๊ะสีน้ำเงินนี่ในในฝ่ามือนี่
ครับ ก็คือ ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
อ๋อ ครับ
ปู่ก็เขียนให้สี่ศูนย์ห้า
ครับ <chuckles> แต่บ่แน่ก็กลับไว้แน่ก็ดี
ก็เขียน เอาไปแน่ก็ดี
ครับ <chuckles>
ครับผม
นี่ล่ะ เอาไปร่ำเอาไปรวยกันเด้องวดนี้
อืม
ครับผม
ครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง
เอาไปรวยเอาไปรวยกัน
อย่าลืมอย่าพลาด
อย่าลืมนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วปู่ปล่อยเลขความฝันแล้วนะครับคุณผู้
อืม แม่น
ไม่
ชม
อืม
ไม่ปล่อยอีกแล้วตัวตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม
ไม่ปล่อยแล้วคือตัวสุดท้ายแล้ว
คือสิบ่บ่ได้ปล่อยอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ก็สิมีส่ำนี้
เลขปู่นี่สิฝันแม่นเดะ เลขความฝัน สิแม่นแรง
แม่นอยู่
แต่งวดที่แล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ
ฝันหนึ่งหก
ว่าฝัน หนึ่งหก
แต่มันออกหกหนึ่ง
แต่ออก หกหนึ่ง
อืม
บ่บอกผู้ใดเขาก็หัวเราะเขาว่ามันออกไปแล้วในนิมิตเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อืม
มันคือสิบ่ออกอีกดอก มันออกอีหลี
ครับ
ครับ
แต่งวดนี้ก็ฝันอีกบัดนี้
ครับ
นี่งวดที่สองได้ที่ฝันเห็นเลขนี่
ครับ
โอ
ครับ
้
ห้าศูนย์สี่นี่
งวดนี้ฝันได้สามโตเลยงวดที่แล้วฝันได้สอง
สามโตเลย
ครับ
งวดที่แล้วฝันได้สองงวดนี้ฝันได้สามโต
ครับ ฝันได้สามโตนะครับ
อันนี้ฝันได้สามตัวเลย
อืมห้าศูนย์สี่
อื
ครับ
นี่ล่ะเลขสามโตที่นิมิตได้บ่เคยฝันดอกส่วนหลายเลขที่นั่งเอา
ม ครับ
แต่ว่าฝันรอบนี้เพิ่นเขียนใส่ ใส่มือให้เลยบ่ครับ
ใส่มือ
อืม
เพิ่นเขียนตัวบ่ใหญ่ดอก
อืม ครับ
ครับผม
เพิ่นว่านี่เลขเพิ่นว่ามันสิออกตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เขียนให้
ครับ
อืม
ตัวบ่ใหญ่ดอก นี่เพิ่นก็เขียนให้จั่งซี้ล่ะนี่
อืม อ๋อ เขียนใส่ฝ่ามือให้เลย
อืม
แต่มันชัดกว่านี้
ครับ
อ๋อ
มันชัดมันเป็นปากกาสีน้ำเงินมันชัดกว่านี้
ครับ
ครับ
มันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่หน่อยหนึ่ง
ครับผม
ครับ
สีเข้มเข้มแหน่จักปากกาแบบใดบุคล้ายคล้ายคือหมึกซึมเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ครับ
นะครับ
เพิ่นเขียนใส่ในมือให้
ครับ ครับ
ก็นอนฝัน ก็
อืม
แต่ว่า
ลองเอาไปพิจารณาแนวทางเบิ่ง
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ก็เพื่อได้ร่ำได้รวยปลดหนี้ปลดสิน
ครับผม
ครับ
ของแบบนี้ก็มันก็บอกบ่มีไผรู้เนาะว่าเลขสิออกหยังเนาะ
ครับ
ก็เพียงเพียงแนวทางให้ไปตัดสินใจ อาจารย์ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่งสมาธิซุมื้อก็สิ
ครับ ครับ
เทวดาเขาก็สิดลบันดาลให้อยู่ดอกหวา
ครับ
ครับผม
ก็มีแต่คนทุกข์คนยากเนาะมาหา
ครับ
ครับผม
แม่น <chuckles>
<laughs> เขาก็สิเห็นใจตั่ว
ครับ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เป็นนิมิตของอาจารย์เลยนะครับ
เป็นความฝันเลขความฝัน
ถือว่าฝันฝันครั้งแรกก็ฝัน ก็เข้า
ครับ
นะครับผม ตัวนี้เป็นฝันตัวที่สองเกี่ยวกับตัวเลขอีกนะครับผม
อืม
ครับ
ไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับแม่น
บ่แน่งวดที่แล้วมาสองตัว งวดนี้อาจจะมาสามตัวก็ได้
อาจารย์ยินอาจารย์ก็
แม่น
ครับ
มั่นใจในความฝัน
มั่นใจในความฝัน
อาจารย์มั่นใจในความฝันคือกัน
ครับ
อืม ครับ
มั่นใจในความฝันคือกันเดะอาจารย์บ่บ่แม่นว่าอาจารย์บ่มั่นใจเดะอาจารย์มั่นใจ
ครับ ครับ
ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็เกิดขึ้นได้เม็ดกลม
ครับ
ครับผม
ๆหน่วยกลมๆนี่มันแล้วแต่มันสิหมุน
ครับ
อืม
ไปโผล่ตัวใดกับตัวนั้นตั่ว
ครับ
ครับ
อืมเม็ดกลมๆ
อ่ะแต่ก็อย่าลืมเด้ออย่าลืม อย่าลืมทั้งเลข
เลขตัวเก่า
เลขตัวนี้เลขคือนิมนิมนั่งเอาบ่อาจารย์
นั่งเอา
ตัวนี้เลขนั่งเอานี่นี่
เลขเลขเก้า
นั่งเอา
ลักเก่านี่นั่งเอา
อันนี้นี่เลขนั่งเก้าศูนย์เก้านี่เลขนั่ง
ครับ
แล้วก็เห็นเป็นเก้าสอง
ครับ
อืม
เลขนั่งนี่คือ
อืม
เก้าศูนย์เก้า
ครับ
นี่เลขนั่งเก้าศูนย์เก้า
ครับ
อันนี้ศูนย์เก้ากับเลขนั่งเก้าสองนี่ก็เห็นขึ้นมาถึงศูนย์เก้าเก้าเก้าสองแต่ว่าปู่นั่นฝันว่าลูกศิษย์นี่มือขวานี่
ครับ อืม ครับ ครับ
ขับรถไปชนคนตาย
อืม
ในฝันก็เลยด่าว่าไปขับรถจะได้แบบนั้นรู้ว่ารถมีประกันชั้นหนึ่งก็ยังขับประมาท
ครับ
อืม
ว่าไปขับชนเขาไปมั่วทั่วทีปข้างหน้าก็พังต้องเอารถเข้าศูนย์
อืม อืม
ทะเบียนรถปู่ก็ท้ายมันห้าศูนย์เก้าปู่ก็เลยตัดมาศูนย์เก้าศูนย์ห้าอันแต่นี้ปู่ก็เลยให้ว่ามันย้ำมันขึ้นมันลง
อืม อืม
อืม
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
ครับผม
กันไว้
กันไว้
ครับ อืม เก้าหนึ่ง
ก็อยู่ในนี่ล่ะเลขของปู่นี่ที่นิมิต
ครับ ครับ
ครับ
นั่งสมาธิแต่ตอนนี้ก็คือเลข
อืม
ความฝัน
ครับ
ครับ
ห้าศูนย์สี่
ครับ
อืม
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่เนาะเลขความฝัน
แม่นครับผม
เลขความฝัน
ครับ
ห้าศูนย์สี่ให้แค่เทื่อเดียวได้บ่ได้ให้อีกแล้วเด้นี่
ครับโค้ง
หมดแล้ว
หมด
สุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายถือว่า
สุดท้าย
ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายก็เพิ่มเติมก็คือชุด
ครับ
ครับชุด
นี้ล่ะนี่
ครับ
นี้ครับเพิ่มเติม
เพิ่มเข้าไปคือชุดนี้นี่
ครับ
อืม
เลขฝันเมื่อคืนเขามาเขียนให้ในมือ
ครับ
ครับผม
อ่า
ถือว่าช่องเฮาก็ถือว่า อ่า มีโชคคือกัน
มีโชคคือกัน
ได้มา
ครับผม
ได้เลขความฝันของปู่พอดี
ฝันชุดสุดท้ายเลย
ฝันสดๆร้อนๆนะครับ
แม่น
ฝันเมื่อคืนเลย
อืม
นะครับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณ
ขอบคุณ ครับผมอาจารย์
อาอาจารย์หลายเด้
อืม
ครับผม
ออาจารย์ขอบคุณครับ
สาธุสาธุลูก
ขอบคุณครับ
สาธุ
อ่ะครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนตัวเลขเนาะปู่ก็สรุปให้แล้วนะครับ ก็ยังให้เลขตัวเดิมนะครับ ก็คือเลข
ผมถือว่าผม
เลขตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเลข เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ ห้าศูนย์เก้า
บุญแล้วก็
แล้วก็ ศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าสองเก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ห้า นะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาใหม่ล่าสุดเด้อ เอฟ ซี นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือเลข
ผมไม่มีปล่อยตัวเลขตัวไหนอีกแล้วนะครับเป็นเลขความฝัน
ห้าศูนย์สี่ นะครับ เม็ดเดียวเลขความฝันเมื่อคืนนี้นะครับ คุณผู้ชมสำหรับอาจารย์แซมปล่อยให้แล้วเม็ดเดียวนะครับ ก็คือเลข ห้าศูนย์
สี่นะครับท่านผู้ชม
สี่ นะครับ เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ ห้ามพลาดอาจารย์แซมบอกว่าห้ามพลาดเด้อตัวนี้ เอาไปจัดเลย บอกว่าอย่างนี้ฝันทีไรออกทุกทีนะครับสำหรับเลขอาจารย์แซมนะครับ ก็คือฝันได้ ห้าศูนย์สี่ นะครับ นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเลขชัดๆเลย นี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็คือเลขความฝันอาจารย์แซมนะครับ
เลขตัวเก่าก็ห้ามทิ้งนะครับผมปู่ก็มั่นใจนะครับท่านผู้ชมครับ
ห้า ศูนย์สี่แล้วก็ สี่
อ่ะตามนี้เลยนะครับผม
ศูนย์ห้านะครับ
นะครับผม
อ่ะขอบคุณมาก ๆ เลย สวัสดีนะครับผม สวัสดีคร
ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภ
ับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ